สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนจะพามาชม Greenhouse ของฝนนะคะ คือแบบฝนก็ยังจัดนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผักของฝนมันเยอะค่ะ ก็ต้องมีการขยายกัน อันนี้คือใน Greenhouse นะคะ นี่ค่ะ นี่ คือตอนแรก เป็นต้นมะเขือเทศตรงนี้ค่ะ คือเขาขึ้นสูงมากแล้วเขากินพื้นที่ ผมก็เลยเอาต้นมะเขือเทศที่อยู่ตรงนี้ออกไปนะคะ ไปไว้ตรงบันไดแล้วก็เอาไอ้ซูกินี่อะค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะมันอันนี้ก็ต้นใหญ่มากกินพื้นที่ ก็ยังดีที่แบบเอาซูกินี่วางข้างล่าง เราก็ยังเอาดอกไม้มาไว้ข้างบนได้อย่างเงี้ย แขวนอย่างเงี้ยได้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้เริ่มดูจากตรงนี้นะคะ เป็นดอกไม้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวก็จัดนู่นทำนี่เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ เหมือนตัวนี้ค่ะ ตอนแรกอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วเขาเบียดกันค่ะ ผมก็เลยเอามาไว้ข้างในนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้นนี้เขาจะโต แล้วก็เต็มพื้นที่อะค่ะ เลื้อยเต็มพื้นที่ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเห็นไหมคะ ดอกข้างหลังนี้ เดี๋ยวก็ต้องย้ายออกจากกระถางนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เพิ่มอีกนะคะ เหมือนอย่างอันนั้นนะคะ อันนี้คือแบบไปเอาจากกระถางที่แบบเข้าขึ้นเบียดเบียดกันค่ะ ก็ได้อีกกระถางหนึ่งเนี่ยค่ะ สวย แล้วก็นี่ก็เหมือนกันค่ะ ข้างล่างค่ะ นี่ก็ไปเอามาจากตามกระถางต่างๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเบียดกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นบวบไทยนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะก็กินใบค่ะ <laughs> ปีที่แล้วก็กินใบ อันนั้นก็ปลูกเพิ่มค่ะ สลัด เพราะว่ากินกันเยอะจริงๆฝนกับพี่ไม้นี่ก็เพิ่งแยกออกมาเสร็จเพิ่งทำเสร็จค่ะ แล้วก็กวางตุ้งเดี๋ยวก็จะกิน เดี๋ยวก็จะเอาไอ้นี้ไปใส่กระถางดอกไม้ต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักชี ผักหอมป้อมเนาะ ภาษาอีสานเรียกผักหอมป้อม แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็ปลูก โอ้โห <laughs> อันนี้2ถุงเลยนะคะผลปลูก คือแบบว่ากลัวว่าเป็นของเก่านะทุกคน ผมก็เลยปลูกให้มันหมดไปทั้งถุงเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ เบเซลของฝรั่งค่ะ กะเพราฝรั่งไม่มีอะไรนี่ก็ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องแยกเห็นไหมเพาะเรื่อยๆนิสัยไม่ดีค่ะ ควรหยุดได้แล้ว อันนี้ก็คงจะเป็นwinter squash เป็น เรียกอะไรฟักทองฝรั่งแต่คงไม่ได้กินหรอกพี่ทุกคนทุกๆปีอ่ะก็แบบจะได้แค่ลูกเดียวเงี้ยแต่ฝนเอาแค่ความสวยงามนะคะเพราะว่า ปลูกยากมากกว่าจะได้กินเขาแล้วก็อันนี้ก็ดอกไม้ตอนแรกก็อยู่ข้างนอกบ้านค่ะก็เอามาไว้ ดูแตงของฝนนะคะทุกคนฝนแฮปปี้มากคิดถูกมากเลยค่ะที่ปลูกแตงใน ข้างในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูสุกินี่ลูกเบ้อเร่อเลยนี่ค่ะแตงฝน แล้วผมก็จะปลูก ผักไปด้วย ดูค่ะออกลูกแบบเยอะเลย โอ้โห happy happy โอ้โหกะเพรานึกว่าจะไม่รอด <laughs> น้องกะเพรา เนี่ยค่ะ แตง คือเขาแตกวันนี้ผมก็ตัดกิ่งที่แบบ จะไปอย่างเงี้ยผมตัดทิ้งนะคะแบบเนี้ยกิ่ง อันนี้ ลืม เมื่อเช้านี้ตัดตรงนี้ตัดหลายเลยค่ะเพราะว่า เนี่ย จริงๆตรงนี้ก็ควรตัด เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันหน้าหนาวเนาะ ดูแตงของฝนค่ะทุกคน นี่อยู่ข้างล่างด้วยนะดู นี่ค่ะโอ้โห นู่น เยอะเลยค่ะแตง ออกลูกให้เราได้ชื่นชม เนี่ยค่ะ นี่ทำเอง นี่ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ ก็จะเป็น หน่อยคิดนานจัง แมงลัก ผักชี นี่ ยังไม่วายเอาไอ้ <laughs> ถั่วพีมาไว้ ข้างในด้วย ต้นหอม แมงลักเนี่ยค่ะก็ตอนแรกทำท่าเหมือนจะตายนะทุกคนเอามาใหม่ๆอ่ะเพราะว่าไอ้เพี้ยนี่เยอะมากแล้วฝนก็ ทำน้ำยาฉีดของเราเองนะคะ น้ำยาฉีดเพี้ย ตำพริกตำอะไรเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้อันนี้ตอนแรกก็อยู่ข้างนอกบ้านฝนตกก็เลยเอามาไว้ข้างในนะคะ สวยมาก สวยมาก ให้อยู่ในนี้ทั้งวันก็ได้นะทุกคน เพาะเพิ่มอีกผักสลัด แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาไทย นี่ก็ตัดกินไปรอบหนึ่งเขาก็แตกแล้ว ก็ ดอกไม้สวยงาม สวยงาม ดูแตง ดูแตงผลแฮปปี้จริงๆนะปีนี้แล้วก็ผักอันนี้ทุกคนโอ้โหดีมาก ดีมากบอกเลย อันนี้ผลเพิ่งจะมาให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ นี่คือผลเก็บกินบ่อยมากเป็นอะไรที่แบบแฮปปี้มากคือกินจน เหลือแค่ต้นนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเขาก็แตกออกอีกแล้วอร่อยพันธุ์นี้อร่อยมากทุกคน เป็นไอ้ Red Oak นะคะ เนี่ยค่ะ กรอบอร่อยมากพันธุ์นี้ชอบมากแล้วก็ ดูเขาขึ้นแบบแป๊บๆขึ้นแป๊บๆขึ้นแล้วแบบ เนี่ยสวย แล้วก็เนี่ยแหละปลูกกระแตงมันก็ช่วยกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นขี้เลื่อยที่แบบ ไอ้ตัดฟืนปีที่แล้วฝนเก็บ เอามา ปิดหน้าดินเนาะจะได้ไม่แห้งอย่างเงี้ยโอ้โหนี่เห็นไหมคะแตง ของฝนค่ะ ดูความสวยงามนะคะ นี่ happy happy เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ อันนี้คือในสวนของ Greenhouse นะคะ อันนี้ให้ชมแค่ใน Greenhouse นะคะ โอเคค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย